กราบสวัสดีนะครับทุกคนอยู่กับ muchengch Channel เหมือนเดิมนะครับผม แมตช์นี้นะครับเป็นแมตช์ของ นักรัก เจอกับที่หนึ่งตะวันนานะครับผมของทางนักรักเนี่ยอยู่ฝั่งสีแดงนะครับที่หนึ่งตะวันนาอยู่ฝั่งสีน้ำเงินครับผมและตอนนี้เปิดมาครับผมที่ โปซ่าครับผมโดดเข้ามาเก็บไป2นะครับตอนนี้แล้วโปซ่ายังโดดอยู่กลางวงครับผมและตอนนี้โดนคุยอยู่ข้างบนครับผมเปิด counter attack ไป1ทีแล้วก็ยังโดนสะท้อน damage อยู่แล้วโปซ่าวิ่งควบม้าควบม้าควบม้าหาเหยื่อเก็บ stack หาเหยื่อเก็บ stack ควบม้าอีกหนึ่งทีเจอฉินนานอ๋องดูดไปหนึ่งทีครับผมเหมือนโดดไม่เข้าครับแล้วทางโปซ่าโดดเข้าไปกลางวงเพื่อที่จะเกี่ยวฝ่ายตรงข้ามไว้นะครับผมตอนนี้ โปซ่าขอโดดอีกทีนึงโดดอีกทีนึงและโปซ่ากด counter attack ตรงกลางแล้วไม่มีใครสวนเขาสนใจเลยครับผมซัมคามิอยู่ด้านขวาพยายามฮิวเพื่อนเรื่อยๆครับแต่ไลอันตอนนี้โดน1-3และไลอันโดนกด counter attack ไปหนึ่งทีและไลอันยังมีชีวิตรอดอยู่ครับผมตอนนี้นะ ซึ่งไลอันตอนนี้ยังบวกอยู่ครับผมอยู่ด้านขวาอยู่ด้านขวาครับผมขวาล่างครับผมและยังบวกอยู่แล้วก็วิ่งไปครับโซนกระบี่ครับผมของทางทีมนักรักครับผมและตอนนี้ครับผมโดดไปครับผมไลอันยังโดดฝืนกระบี่อยู่และยิงฟรียิงฟรีอยู่ด้านหลังยิงฟรีอีสปอร์ตอยู่ด้านหลังชินนานอนพยายามจะจับไลอันไลอันเหมือนจะรู้ตัวแล้วก็โดดหนีออกไปแล้วก็โดนจับหรือเปล่าเอ่ยขึ้นหมื่นกระบี่ขึ้นไปข้างบนตรงนี้ ยังโดนเกี่ยวอยู่บอกลงมาลงมาลงมาแต่ตีฟรีอีสปอร์ตครับผมไลอันครับผมลื่นไปข้างบนนะครับผมตอนนี้ครับผมเปิด หมื่นกระบี่ต่อแล้วก็ลอยลงมากด ulti หมื่นกระบี่ใส่แล้วก็โดนเกาอยู่ข้างหลังด้วยเดต้าครับผมเดต้าเอ็กครับผมแต่ก็ยังไม่ไหวครับยังไม่หวั่นไม่ไหวครับไลอันแข็งมากครับผมตอนนี้เหมือนไม่มีใครทำอะไรเขาได้เลยครับแต่ตอนนี้ไลอันขอหนีแล้วก็ล่วงไปแล้วครับผมโดนทางมัฟฟี่เก็บไปครับแต่ไลอันโดนได้รับการชุบขึ้นมาครับแล้วก็ยังยืนหา position ในการยิงฟรีอีสปอร์ตอยู่ด้านข้างครับผมตอนนี้ละ ตอนนี้ไลอันเสีย skill C ไปแล้วนะครับผมตอนนี้เรามาดูที่ ด้านข้างดีกว่าครับผมตรงกลางดีกว่าครับผมโปซ่าเอาอีกแล้วครับเปิด ulti เก็บ last shot บอสไปอีกแล้วครับผมทุกคน จังหวะเขาแม่นมากนะโปซ่ากด ulti กด counter attack อยู่ที่ตรงกลางวงครับแล้วก็ตอนนี้เหมือนไม่ค่อยมีใครสนใจโปซ่าเท่าไหร่นะครับผมแล้วโปซ่ามาเกี่ยว2ตอนนี้เฟอร์ลัมเก็บไปอีกหนึ่งครับผมจากด้านข้างแล้วเจอ H2O ครับผมโปซ่าโดดเกี่ยวบอกคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยแต่ว่าไม่ได้คุยครับผมตอนนี้โปซ่าโดดหาเกี่ยวคุยหน่อยโว้ยคุยกับกูหน่อยโปซ่าคุยกับกูหน่อยเนี่ยพยายามเดินหาครับผมแต่ก็ ไม่ได้ใครเลยครับผมโปซ่ายืน counter attack ยืนแอคอัสมาร์ด็อกอยู่ตรงกลางครับผมแล้วก็วิ่งเกี่ยวเก็บ stack ด้านขวาครับผมมาเก็บกระบี่ด้าน ขวาล่างนะครับผมตอนนี้เอ้ยโอ้โหดอกไม้ขึ้นเยอะแต่ว่าเหมือนจะพลาดไปหรือเปล่าโปซ่าโดดไปตีซิงซิงตีเอเอเอได้ไปแต่โปซ่ายังอยู่ตรงกลางแล้วก็ยังเกี่ยวไปอยู่ตัวนึงครับผมเกี่ยวกับบีฟที่เป็นแท้งซึ่ง ซึ่งเหนื่อยนะครับผมโปซ่าบอกโอเคเสียเวลาไปตีช่วยเพื่อนดีกว่าโดดเข้าไปตรงกลางตรงนี้แล้วก็ได้สิงสิงไปครับผมสิงสิงยิงอยู่ตรงกลางหวดกับโปซ่าโปซ่าโดดไปด้านขวาเหมือนเจอเยี่ยจื้อหลานเยี่ยจื้อหลานยังไงหอกกับหอกและโปซ่า damage แรงกว่าเก็บไปได้ครับผมเนื่องจากเขามีมาถึง3คนโปซ่ากด counter attack แอคอาร์สมานด็อกอยู่ด้านขวาครับ แล้วก็ลอยขึ้นไปขังไว้3คนแบบนี้สวยๆครับชินนั้นอองหายพยายามหาทางหนีรอดโดยการขี่คุยสถานเมคาแต่ก็ ยังรอดอยู่ครับโปซ่าบอกจะตายเองขอ พักลบแป๊บหนึ่งครับผมเดลต้าเอ็กโดดมาใส่หน้าแต่ก็ไม่ตายครับผมบีบโดดมาใส่หาโปซ่าบอกขออีกขออีกมาคุยกันก่อนแต่ว่าโปซ่าบอกมีเพื่อนเว้ยมีเพื่อนเว้ยมีลิลลี่แคทอยู่ด้านข้างครับผมบีบ ทำการแอคอาร์สมาร์ทด็อกด้วยเก๊กหล่ออยู่ด้านข้างเมื่อกี้นะผม และตอนนี้ครับผมเหมือนทางเพื่อนๆ จะต้องการความช่วยเหลือโปซ่าบอกขี่ม้าขาวมาช่วยแล้วแต่ตอนนี้ขี่ม้าดำไปก่อนแล้วกันครับผมโดดเข้าไปตรงกลางและก็เกี่ยวได้อีก2คน แต่ก็ไม่ได้ใครเลยครับตอนนี้ยังพยายามหาคนเกียร์อยู่ซึ่งเป็นเอ็กซินซิน นะครับโปซ่าเจอหน้าบอสอีกแล้วครับผมซึ่งอาจจะวางแผนร้ายอะไรอยู่หรือเปล่า โปซ่าเก็บด้านขวาไปแต่ก็ยังควบมานะครับและทุกคนครับผม ดูช็อตนี้ให้ดีๆครับทางฝั่งนักรักตอนนี้นำไป 5,300 แต้มแล้วทุกคน แล้วก็วิ่งมาเก็บกระบี่ด้านขวาก่อนแต่ว่าเหมือนทางโปซ่าเห็นว่าเลือดบอสเนี่ยเหลืออยู่ 14% และเปิด ulti ลงไปแบบนี้อีกแล้วครับผม แล้วก็โดดเข้าไปแล้วก็เหมือนจะได้หรือเปล่าครับผมเหมือนจะได้ขึ้นมานะอีก200แต้มครับผม ครับของทางทีมนักรักนี่จะเน้นบอสเป็นพิเศษนะครับผมตรงนี้นะ ยังกดแอคอาร์สมาร์ทด็อกครับผม counter attack สวนหน้าไปครับผม XX ซิน XX ซินนี่คือแตกไปเลยครับ และโปซ่ายังโดดไปด้านขวามือไปเจอ AAA และก็เพื่อนๆเก็บไปได้ครับผมแล้วตอนนี้กำลังกวาดล้างตรงกลางของลาดครับผมซึ่งเวลายังเหลืออีกแค่25วินาทีทางฝั่งของทาง <coughs> ทีมฟาดแนวฝั่งสีน้ำเงินจะสามารถ counter attack แล้วก็เก็บ kill คืนมาได้หรือเปล่าครับผม ตอนนี้ยังโดนอยู่บีบบอกดึงเข้ามาโปซ่าวิ่งหนีวิ่งออกตรงนี้ครับผมแล้วก็ควบม้าอย่างเดียวแล้วก็โดดเข้าไปตรงกลางแล้วก็เก็บไปอีกหนึ่งแล้วก็โดดมาด้านขวาเจอ H2O บอกขี้เกียจตีนะผมเจอพา2 1 0โอเคจบครับผมกับแมตช์แรกครับผม ระหว่าง ไม่เป็นแล้วนักรบ เจอกับที่1ตะวันนา นะครับผมแมตช์แรก เป็นทางฝั่งไม่เป็นแล้วนักรบจะเป็นนักรักนะครับผมชนะไป 5,778 ต่อ 4,606 นะครับผมสำหรับที่1ตะวันนานะครับผมขอแสดงยินดีกับแมตช์แรกครับสำหรับ ไม่เป็นแล้วนักรบจะเป็นนักรักนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูแมตช์ที่2กันต่อนะครับ